กาศเปลี่ยน
เอาถามข่าวพยาบาลก่อนเป็นจังใดก็คือเข้าโรงพยาบาลโรงหยัง
ว่า
FC แฟนคลับก็อยากรู้
หมู่บ้านนี้อัน ที่อยากรู้
กูอยากรู้
วงเล็บมัน หมู่บ้านนี้อันไปซ่อมอย่างวะ
ไปไลฟ์สด
ไปไล่โซเซสไปขายอันผ้าห่มหมู่บ้านนี้พอขายเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ว่าเป็นปกติเป็นคนบ่เข้าโรงพยาบาลดอกแม่นบ่เข้าก็ได้หมู่บ้านนี่นอนแล้วก็แล้วไปจังซี่แม่บ่ได้เป็นไข้เป็นหยังจังซี่นะแต่ว่า เหมือนร่างกายมันอ่อนเพลียเราทำงานเยอะรับงานเดือนวันหนึ่งอ่ะ4 ถึง 5 งานสูงสุดคือ5 งานเป็นแม็กซิมัมแล้ว
เจ้าคือเฮ็ดคักแท้เจ้ามีหนี้มีสินอีหยังอยู่นี่
บ่มีหนี้แต่ว่าบ่มีหนี้แต่ว่าก็เฮ็ดปานมีหนี้
อู้ยเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดแท้เนาะ
เกิดจาก เมื่อหนึ่งสัปดาห์เมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย รับงานวันละ4 งานอ่ะตอนเที่ยงสมมติว่าบ่ายงานหนึ่งตอนเย็นงานหนึ่งตอนดึกงานหนึ่งแล้วก็ตอนค่ำก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตเจ้าของวงเจ้าของไปหางาน
จ้า ค่ะ
แล้วก็ตากแดดตากหมอกมันก็เลย ร่างกายเขาเรียกว่าอะไรอ่อนเพลียสินะ
เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ
ก็เลยไปหาหมอบอกว่าหมอว่าสิให้หมอฉีดยาให้มันจังสิ เศร้าเร็ว
เจ้าจะเป็นบ่แข็งแกร่งแข็งแรงคือบิวจิตรชริยาเนาะค่อยๆมือละหางานมือละหางานขี่ม้าตายหาโตข่อยก็บ่เป็นหยัง
เป็นยังล่ะ <laughs>
ข่อยนี่แข็งแกร่ง
เออ